เดี๋ยววันนี้เรียกชุดคณะทำงานประชุม
ครับ
แล้วก็จะแจกงานแล้วเดี๋ยวเอาแพทย์มาตรวจ บาดแผลที่พบเนี่ยกับใบพัดเรือเนี่ยมันเข้ากันได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ หน้าอะไรบ้างยังไม่คืบหน้าเลยก็เหมือนเมื่อวานอ่ะเดี๋ยววันนี้เรียก
ครับผม ครับ ครับ
ชุดคณะทำงานประชุม
ครับ
แล้วก็จะแจกงาน
เห็นเช้านี้มีพิสูจน์หลักฐานและเตรียมของกลางพวกเหล้าพวกไวน์ มาตรวจสอบแล้วหรือยังไงครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเอาแพทย์มาตรวจ บาดแผล ที่พบเนี่ยกับใบพัดเรือเนี่ยมันเข้ากันได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับครับ
มีอะไรอยาก
ครับไปครับดาวครับค่อยๆครับ ระวังโควิดครับ ระวังโควิดครับกล้อง KBS นู่นข้างหน้านู่นพี่นู่นข้างหน้านู่น
นี่แพทย์นิติเวชนะครับ แพทย์นิติเวช โอเคตอนนี้ก็ เชิญแพทย์นิติเวชนะครับที่เป็นทีมผ่า ชันสูตร
ข้างนอกตรงนู้นเลยครับ จะให้ผมครับ
ระวังกระจกนะ ระวังนะครับ
ระวังนะพี่
ข้างหน้าลงได้ไหมครับ
โอเค
พี่ปอเมื่อวานถามหน่อยทำไมถึงให้นักข่าวลงภาพอะไร
ไม่สัมภาษณ์นะครับขอโทษตำรวจครับขอโทษตำรวจนะครับแต่เรื่องนี้ผมไม่สบายใจเดี๋ยวผมออกมาอธิบายให้ฟังครับพอผมเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพี่
มีอะไรบ้างครับที่อยาก
ขอบคุณทุกคนนะครับ
และยังจะบวชไหมครับยังจะบวชไหมครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
พี่นับถือศาสนาคริสต์ไม่ใช่เหรอครับแล้วคุณโมก็ศาสนาคริสต์แล้วจะบวชยังไงครับ
ขออนุญาตนะ